ค่ะ วันนี้เราจะเรียนหัวข้อการใครอ่านออกบ้างคะ
อ่านออกครับ
ลูกลองอ่านดู การบอกตำแหน่งของสิ่งของนะคะ การบอกตำแหน่งของสิ่งของ ลูกอ่านออกไหมคะ ครูแม่อ่านออกไหมคะ การบอกตำแหน่งของสิ่งของ ได้ยินไหมคะ ลูกเห็นรูปภาพไหมคะรูปภาพ น้องกายลองตอบครูเห็นรูปภาพไหมคะ เห็นไหมคะ
ครับ
ที่รูปภาพเราเห็นว่ามีใครบ้าง มีใครบ้างคะ พอจะเห็นไหมคะว่าชื่ออะไรกันบ้างที่เป็นรูป
ชอช้าง
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชัยครับ
ชื่อชัยแล้วก็ชื่อ
แก้วครับ
เก่งมากเลยอ่านหนังสือออกแจ้วต่อไป
ทิศ
ทิศ
ครับ
แล้วก็คนต่อไป
ตูมครับ
ค่ะถูกต้อง อันนี้ก็คือเป็น จริงๆก็คือเป็นการเข้าแถวตอนนะคะแต่ว่ารูปให้นักเรียนดูว่า เป็นการเข้าแถวตอน นักเรียนเข้าใจไหมคะการเข้าแถวตอน ทีนี้ เดี๋ยวดูรายชื่อก่อน เดี๋ยวจะได้ถาม
ไอ
ถ้า
เป็น
ลูกดูตำแหน่ง
ไองอเก่ง
ถ้าลูกดูตำแหน่ง สมมติว่าชัยเนี่ย ยืนอยู่หน้าสุด ของแถวเลย ใช่ไหมคะ ใครเอ่ย
ดูที่ทางนี้มั้ง
เดี๋ยวจะถาม ลูกสรุตาช่วยบอกครูหน่อยใครยืนอยู่หลังสุด
ต่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
ลูกดูเป็นชัยเหรอคะ
ตูมครับ
ตูมค่ะตูม
ค่ะ
ตูมค่ะ
น่า
รอตัวแรกทำได้
คนนี้ตูมนะคะ ตูม ยืนอยู่หลังสุด
ครับ
เพราะว่าชัยยืนอยู่หน้าสุด เดี๋ยวครูจะถาม
ใช่ครับ
ถ้าดูตอนนี้ถ้าเราดูคร่าวๆก็คือ สองคนนี้ ใครกับใครคะลูก
กันไกล
สองคนนี้
กันไกล
อาจารย์แวสามะคนไหนคะครูก็
บัน บันทึก
สองคนนี้ คนแรกนี่ชื่อ
เอว
ไม่ใช่ โทษทีนะคะ ที่ครูขีดเส้นค่ะ ที่อยู่หลังชัยค่ะ แจ้ว ที่อยู่หลังชัยคือแจ้ว กับทิศนี่อยู่ตรงกลาง ใช่ไหมคะ เห็นที่ครูวงไหมคะ
ครับ
เห็นไหมคะ ลูกเห็นที่ครูวงไหมคะ
เห็นครับ เห็นค่ะ
เห็น หมายความว่าแจ้วกับทิศ
เห็นค่ะ
แจ้วกับทิศอยู่ระหว่างชัย
ครับ
เขาเรียกว่าแจ้วกับทิศอยู่ระหว่างชัยกับตูม นะคะ ทีนี้มาดูที่เป็นตัวหนังสือ
อ่า
เป็นตัวหนังสือให้ครูจะถาม
อ่า
เด็กหญิงจิตภัสจินดารัตน์นะคะ ตอบ
ใครเป็นคนแรก
ให้ลูกอ่านแถวที่หนึ่ง
แต่ เริ่ม
ใช่ค่ะ
ลูกเห็นที่ครูขีดเส้นไหมคะในข้อความ
ลูก
ที่เป็นข้อความตัวหนังสือค่ะ
คน ดัง
ใช่ค่ะ
ให้ลูกอ่าน
ครูเป็นคนเก่งของ แถว
ลูกเห็นไหมคะ ใครเป็นคนแรกของแถว ใช่ไหมคะ
นี่
ลูกเห็นไหมคะ
แรกของแถวน้องก็เพื่อนไปในแถวนี่ใคร
ใครเป็นคนแรกของแถว
เราก็ตอบ
ตอบแล้ว
เราจะตอบว่าชัย คะ ชัยเป็นคนแรกของแถวอันนี้บรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่งเราตอบว่าชัย
สอง
เข้าใจไหมคะ
ใครเป็น
อ่า
ใครเป็น
เป็นคน
อ่า
ของ
เข้าใจไหม
นะ
แถว
คะ
ใคร
เฮ้ยขอดูคนนี้หน่อยขอดูคนนี้หน่อยใครวะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตูมค่ะ
คนสุดท้ายของแถวใครครูไหม
ตูมค่ะ
ใครเป็น
คนสุดท้าย
ใครเป็นคนสุดท้ายของแถว
ตูมค่ะ
อ่าถูกแล้วเหรอเนี่ย
ใคร นี่แล้วมันจะมีชัย แจ๋ว ทิศ
ใครเป็น
ตูม ใครเป็นคนสุดท้ายของแถวคือ ใคร ใครเป็นคนสุดท้ายของแถว
ต่อไปแถวที่สาม
อันนี้มันคือหัวแถวไอ้ตัวเนี้ยท้ายแถวใคร
คนนี้
อันไหน
แถวที่สอง
อ่า
อ่านว่า ลูกอ่านว่า ใครเป็นคนสุดท้ายของแถวเดี๋ยวเอาเมาส์ก่อน
ตูม
ลูกไปไหนแล้ว
ตูมค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนภาพเลื่อน
ตู เก่งเหรอ
ค่ะ
เมาส์หายอีกแล้ว
คนสุดท้าย
หยุดยัง
ของแถว
อ๋อปากกา
ใครเป็นคนสุดท้ายของแถว
ตูม ตูม
ใครเป็นคนสุดท้ายของแถว
ตูม ครับ
ตูมค่ะ
ตูมค่ะ ถูกต้องนะคะ
เวลาเรียนนะ
ตูมนี้เราจะตอบหัวข้อที่สองนะคะ ชอบเลื่อน เลื่อนอีกแล้ว ตูมนี้เราจะตอบข้อที่สองนะคะ ต่อไป
ครับ
ข้อที่สาม เขียนกับปากกานี่เขียนยากนิดนึงนะคะลูก
ไม่ได้
ไปอยู่
ข้อที่สาม
หน้าแก้ว ไปอยู่ข้างหน้าแก้ว
ใครอยู่
ใครอยู่ข้างหน้า
หลาย
ฮะ ใช่ดี
อยู่ข้างหน้าแก้วคือ
เสียง
ใคร โชว์ไม่หันนะ จะโย
ใช่
ใช่ค่ะคุณครู
ใช่ค่ะ
ใช่
ใครคะอยู่ข้างหน้าแก้ว
ใช่
ใครอยู่ข้างหน้าแก้ว
ครูไม่ได้ยิน เนี่ยนะ
ตอบครูเร็วใครอยู่ข้างหน้าแก้ว
ปัญหาไม่ได้ยินอะไรเลย
ฟิรฮานตอบครูเร็ว ฟิรฮานตอบครูใครอยู่ข้างหน้าแจ้ว
ใช่ครับใช่
ใช่ถูกต้อง เราก็ตอบเป็นข้อ3ด้วยนะคะชัยเนี่ยเราจะตอบเป็นข้อ3ด้วย ตรงนี้ ต่อไป ข้อที่สี่ ข้อที่สี่
ไปอยู่ข้าง
ฟิรฮานอ่านให้ครูฟังหน่อย
ทิศ
ข้อที่สี่
ข้อสี่นะ
ฟิรฮานไอ้
ตูมค่ะ
ชื่ออะไร
ตูมค่ะ
ใคร
ข้างหลัง ทออีตอทิ
ทิศ
ทิศ ไปข้างหลัง ตูมค่ะตูมครับ
อืม
ตูมค่ะ ค่ะ